สวัสดีค่ะพี่ฟิล์มนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงานโครงการแสดงความสามารถนะคะของ น้องๆนะคะเป็นกิจกรรมที่1กิจกรรมคัดเลือกผู้มีความสามารถในแต่ละภาคออดิชั่นภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งรูปภาพ น้องๆ30คนนะคะจะถูกโพสต์อยู่บนเพจสมาคมนะคะ Facebook สมาคมที่เป็นรูปภาพประกาศ30คนสุดท้ายที่เข้ารอบนะคะรายชื่อผลคะแนนแล้วก็จังหวัดก็จะเป็นไปตามในนี้นะคะแต่ถ้าน้องๆคนไหนที่เช็ครายชื่อแล้วพี่ฟิล์มอาจจะพิมพ์ชื่อผิดหรืออาจจะพิมพ์จังหวัดผิดยังไงทักมาแก้ไขได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่ผ่านมาที่เราจัดกันมาเรียบร้อยแล้วอาจจะมีรูปภาพกิจกรรมยังไม่ได้ขึ้นใน Facebook นะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ฟิล์มเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านแล้วก็มาเคลียร์ในส่วนของรายชื่อนะคะพิมพ์รายชื่อโพสต์ให้อย่างเรียบร้อยเพื่อให้น้องๆจะได้เช็ครายชื่อนะคะสวัสดีผู้ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะวันนี้พี่ฟิล์มอาจจะพูดลิ้นรัวนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้งานเยอะมากเลย <laughs> อาจ จะได้มาไลฟ์แค่สักแป๊บเดียวนะคะ ค่ะในส่วนของการไลฟ์ในวันนี้นะคะอย่างแรกเลยเราต้องขอขอบคุณนะคะ น้าอุสานะคะจากอ่างทองที่เกิดแบบที่นำทีมนะคะมีนำทีมพี่โอสมุทรสาครค่ะพี่โบพี่บีพี่อโนไทยนะคะพี่กันจากปทุมธานีนะคะที่แท็กทีมกันมาเป็นทีมภาคกลางที่แข็งแกร่งมากนะคะดูแลทั้งเรื่องเอกสารในการลงทะเบียนค่าพาหนะต่างๆนะคะรวมไปถึงการรวบรวมคะแนนแล้วก็ดูแลทั้งงาน ยังไงต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาช่วยกันรวมไปถึงน้าเทยค่ะจากอ่างทองค่ะพี่เอกสมุทรสาครแล้วก็น้าวันจากสมุทรปราการนะคะที่ช่วยกันเก็บภาพบรรยากาศในงาน มีแต่ภาพน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยแต่ว่าถ้าภาพไหนที่น้องฟิล์มยังตามเก็บไม่ทันยังไงส่งกลับมาหาน้องฟิล์มด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะนำมารวบรวมนะคะโพสต์ลง Facebook สมาคมรวมถึงเราจะนำไปจัดนิทรรศการในวันที่ 30 31 ตุลาวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะงานใหญ่ของเราเลยเราจะรวบรวมรูปทั้ง 4 ภาคนะคะมาไปทำนิทรรศการทุกคนจะสามารถไปเดินดูได้ว่าเผื่อน้องๆภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้อยากเห็นว่าภาคกลางเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็จะมีนิทรรศการตัวนี้ให้ดูนะคะ ในส่วนถัดไปนะคะอ้อลืมเลยนะวันยังช่วยในส่วนของการเก็บคีย์การ์ดห้องในการคืนห้องด้วยนะคะยังไงขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วยกันนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะท่านนายกสมาคมค่ะครูโส แล้วก็วิทยากรทั้ง3ท่านนะคะมีครูเป็ดค่ะครูเมียนแล้วก็ครูโย่งนะคะที่มาช่วยกันสร้างบรรยากาศให้ภายในงานของเราเนี่ยสนุกสนานแล้วก็มีความรื่นเริงกันโดยเฉพาะ มาเพื่อแบบ มาทำให้น้องๆสนุกนะคะรวมถึงให้มาให้ความรู้ความเข้าใจในส่วนของบัตรแสดงความสามารถด้วยนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กลุ่มนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยก็คือครอบครัวน้องๆนะคะที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้เพราะว่าทุกคนงานนี้นะคะถ้าเราขาดทุกคนไปเราจะไม่สามารถทำงานนี้สำเร็จได้เลยนะคะ ถ้ายังไงก็ ขอบคุณมากๆจริงๆที่ให้ความช่วยเหลือนะคะให้ความเอ็นดู ทีมงานของเราด้วยนะคะบางทีมันอาจจะมีการที่วิ่งไปวิ่งมาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เรามาร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆนะคะแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่เราได้เรียนรู้เรียกง่ายๆภาคกลางเป็นภาคแรกเหมือนภาคหนูลองยาเลย มันภาคหนูลองยาเหมือนกับทุกอย่างเราก็ไม่เคยจัดเราไม่รู้เลยว่าจะต้องจัดตรงไหนอะไรยังไงก็ยังได้รับคำแนะนำนะคะจากผู้ปกครองจากประธานชมรมรวมถึงทุกๆท่านเลยที่มาแนะนำว่าควรจะทำอย่างไรต่อนะคะในส่วนของ การจัดงานนะคะเพื่อเราจะได้มีประสบการณ์ในการเรียนรู้แล้วก็จะจับมือกันและพัฒนาให้ครอบครัวสติปัญญาของเรานะคะเดินหน้าต่อไปได้อย่างแข็งแรงและก็แข็งแกร่งนะคะ ยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยจริงๆและหลังจากนี้หากยังมีข้อเสนอแนะอะไรหรือว่าอะไรที่เกิดการผิดพลาดเล็กๆน้อยๆสามารถมาบอกได้เลยไม่ว่าจะบอกกับประธานภาคหรือบอกกับทางผู้จัดได้เลยนะคะว่าบางส่วนอาจจะได้รับความสะดวกน้อยไปหน่อยหรือบางส่วนหรือความประทับใจเราเองก็ยังอยากได้อยู่นะคะเป็นเพื่อมาเป็นกำลังใจให้กับทีมผู้จัดนะว่าเราทำงานมันโอเคสำหรับทุกคนแล้วหรือยังนะคะแล้วก็งานนี้มันจะ เป็นไปไม่ได้เลยถ้ามันจะไม่มีข้อผิดพลาดนะคะเพราะว่าถ้างานนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกที่ไม่ทั่วถึงนะคะแล้วก็อาจจะเกิดความทรงจำที่ไม่ดีแก่ทุกคนบ้าง ทางผู้จัดนะคะจะไม่มีการนิ่งนอนใจแน่นอนคือขอแค่ให้บอกและก็แจ้งเรามาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะทางเราขอน้อมรับแล้วก็จะนำไปแก้ไขใน ภาคถัดไปแล้วก็ในกิจกรรมถัดไปที่เราจะมาเจอกันหรือถ้าท่านไหนที่อาจจะไม่ได้มาเจอกันในรอบนี้นะคะเราก็อาจจะได้เจอกันอีกทีในปีหน้าในส่วนที่ เป็นการจัดโครงการอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้มีจดโพยไว้ข้างนิดนึง <laughs> แอบโชว์ <laughs> อาจจะเห็นพี่ฟิล์มมองทางนี้บ่อยหน่อยเพราะว่าพี่ฟิล์มจะจำไม่ได้ก็เลยต้องเขียนไว้นะคะซึ่ง แน่นอนค่ะงานนี้มันจะสำเร็จโดยที่มันจะเป็น 100% ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับการร่วมมือร่วมใจกับทุกคนนะคะแล้วในส่วนของรายชื่อน้องๆนะคะ30คนที่ผ่านเข้ารอบมานะคะก็จะเท่าที่สังเกตคะแนนนี่ก็จะเรียงกันเลยคือห่างกันเรียกได้ว่า กินกันแทบไม่ลงเลยเพราะว่าอย่างน้องเนี่ยน้องที่1กับน้องที่2ห่างกันแค่2คะแนนเอง นะคะในส่วนของคะแนนต่างๆเนี่ยเราก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนอยู่แล้วเนาะนะเดี๋ยวพี่ฟิล์มหาหยิบ อันนี้นะคะอาจจะ เป็นเกณฑ์การให้คะแนน นะคะเกณฑ์การให้คะแนนมันก็จะมีเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นี่กล้องมันอาจจะกลับหน้ากลับหลังหน่อยนะเพราะว่าอันนี้พี่ฟิล์มใช้กล้องหน้านะคะ มันก็จะถูกแยกออกมาเป็น3หัวข้อนะคะก็จะมีร้องเพลงเต้นในส่วนของเต้นเนี่ยเรารวมประเภทรำเข้าไปด้วยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นไทยแดนซ์นะคะก็จะเป็นประเภทเต้นแล้วก็การแสดงก็คือเป็นพวกการเดินแบบหรือการแสดงสวมบทบาทต่างๆนะคะซึ่งเกณฑ์การให้คะแนนของเราเนี่ยมันจะถูกแยกออกเป็น4หมวดในหมวดร้องนะคะจะมีคะแนนการแต่งตัว10คะแนน นะคะการกล้าแสดงออก20คะแนนจังหวะและคีย์อีก30คะแนนนะคะรวมถึงหมวดสุดท้ายคือน้ำเสียงและการถ่ายทอดอารมณ์อันนี้ให้คะแนนเยอะหน่อยคือ40คะแนนคือน้องๆถ้าเกิดสามารถดึงอารมณ์ของเพลงออกมาได้เนี่ยเรียกได้ว่าสามารถกวาดคะแนนในส่วนนี้ไปได้เลยนะคะ ในหมวดของการเต้นและการรำนะคะจะมีการแต่งตัวนะคะ10คะแนนการกล้าแสดงออก20คะแนนการเข้าจังหวะ40คะแนนและการถ่ายทอดอารมณ์และความคิดสร้างสรรค์อีก30คะแนนนะคะ ในส่วนของการแสดงนี่อาจจะมีหลายอย่างหน่อยนะก็จะมีพวก การเดินแบบการแสดงสวมบทบาทและการเล่นดนตรีนะคะจะมี หมวดนี้อาจจะให้การแต่งตัวเยอะหน่อยการแต่งตัวจะมีทั้งหมด30คะแนนนะคะความกล้าแสดงออก20คะแนนจังหวะที่ใช้ในการแสดงจังหวะก็คือเผื่อน้องๆเดินแบบตามจังหวะสวยไหมหรือยังไง หรืออาจจะเล่นเครื่องดนตรีอันนี้คะแนนตัวนี้จะถูกปรับตามความเหมาะสมนะคะอันนี้ก็คือยึดไว้ก่อนตามคะแนนตามนี้แต่ถ้าน้องๆที่เล่นดนตรีเราก็อาจจะสลับจังหวะในการแสดงขึ้นมาคือแต้มตัวนี้ก็จะเยอะขึ้นมานะคะและหมวดสุดท้ายเลยค่ะการถ่ายทอดอารมณ์และความคิดสร้างสรรค์ต่างๆการถ่ายทอดอารมณ์ถ้าน้องๆเล่นดนตรีแล้วอินมากเนี่ยคะแนนส่วนนี้ก็จะรับไปเต็มๆเลยนะคะ ซึ่งในส่วนของใบลงคะแนนตัวนี้เราก็อุ๊ย <laughs> เปิดผิดหน้า บางอันเป็นความลับนะอันนี้หน้านี้เปิดได้ นี่อันนี้นะคะแบบจะเป็นใบที่ท่านวิทยากรได้รับนะคะจะเป็นคะแนนเบื้องต้นที่เราตั้งเอาไว้ นะและในส่วนของการให้คะแนนของคณะกรรมการตัวนี้ถือว่าเป็นความลับนะคะเป็นความลับบอกไม่ได้เลย นี่ก็จะมีเป็นปึกอย่างนี้นะคะที่อาจารย์ให้คะแนนกันไว้ แล้วก็จะมีการรวบรวมผลคะแนนนะคะรวบรวมผลคะแนนเสร็จแล้วบวกคะแนนทั้งหมดคือคะแนนเต็ม300นะคะอาจารย์1ท่านมีคะแนน100คะแนนแต่คะแนนเต็ม300อ่ะแล้วลองดูซิน้องคนที่ได้ที่1น้องชัยวัฒน์เบอร์39นะคะ ได้ไปถึง275คะแนนนี่คือแบบโอ้คะแนนสูงมากๆเลยนะคะยังไงมาเช็ครายชื่อนะคะน้องๆ30คนนะคะเช็ครายชื่อว่าถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็ต้องมีน้องเบอร์4นะคะที่ขออนุญาตสละสิทธิ์ออกจากทีมไม่ใช่ออกจากทีม ออกจากการประกวดในรอบถัดไปนะคะซึ่งทางคณะกรรมการขออนุญาตไม่ดัน ไม่ขยับอันดับนะคะก็คือจะรับล็อกไว้ที่30คนนี้เลย นะคะแล้วก็ในผลภาคของในส่วนของภาคถัดไปวันนี้ลิ้นพันจังเลยนะเนี่ย ทำไมลิ้นมันพันกันขนาดนี้ ในส่วนของภาคถัดไปนะคะน้องๆที่เข้าร่วม30คนนะเราจะคัดเหลือภาคละ15คนยังไงเตรียมตัวซ้อมกันให้เยอะๆนะคะเด็กๆทุกคนเอาให้เต็มที่นะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ภาคเหนือก่อนในวันที่3และวันที่4นะคะที่เราจะมีการจัดกันที่โรงแรม ไอคอนพาร์คเชียงใหม่ นะคะแล้วเจอกันนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่ฟิล์มขออนุญาตไปรวบรวมในส่วนของเอกสารที่จะต้องไปใช้ในโครงการถัดไปแล้วเจอกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ